น้องหยก Channel สวัสดีค่ะทุกคนเราจะมาพบน้องหยก Channel นะคะ วันนี้เราจะมาทำสาคูใส้หมูค่ะ เราจะมาทำเราจะไปเอาผู้ดีมาแล้วนะคะไป
สวัสดีค่ะ มาพบกันอีกแล้วนะคะ ตอนนี้เราเตรียมวัตถุดิบครบแล้วใช่ไหมคะน้องหยก
ไม่สาคูไม่สาคูค่ะ
อันนี้แหละคะ
หอมแดง
หัวผักกาดหวาน
หัวกาดหวาน
อันนี้ล่ะ
กระเทียม
อันนี้ล่ะ
ถั่ว
อันนู้นล่ะ
หอมแดง
อันนี้ล่ะ
เกลือ
คือเกลือนะคะ เราจะไปผัดกันแล้วนะคะ ไปกันเลย
ที่สำคัญ
เอาหยกเอากระเทียมใส่
เอาไหนตัดอ่ะ
เอาช้อนในถั่วตักเอา ตักใส่หมดนั่นแหละ ใส่เทใส่หมดเลย จับจับถ้วยดีๆนะ
ผัดเอง
เราจะเจียวกระเทียมไปเรื่อยๆกันนะคะ เดี๋ยวเราให้กระเทียมเหลืองนะคะ ตอนนี้ใส่หอมแดงลงไปเรียบร้อยแล้วนะคะ
ของแม่แม่ของแม่อ่ะ
โยกเอาหัวไชโป๊มาใส่ลูกหัวผักกาดหวาน
โอ้ยโอ้โหใส่เอง
เอาอะไรลุงคน
โอเค
เอายกใส่ลงไปหมดทั้งถ้วยเลย
เดี๋ยว นี่ แล้ว
หมดไหม โอเค เอาลุงคนต่อเลย
ถ้าหนูคน
อันนี้เรา ละลายน้ำตาลปี๊บกันแล้วนะคะ
เดี๋ยวโยกจะมาฟังที่ห้องไว้ หนูเยอะ
พอพออยู่
อันนี้คือน้ำของหนู
เวลาหนึ่งหน้ามันจังไม่ค่อยเข้า ตอนนี้เราได้ไส้ขนมสาคูแล้วก็เม็ดสาคูเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะทำการปั้นกันนะคะทุกคน ให้มันเท่ากัน ปั้นบีบบีบขึ้นมาเลย
อย่ามาปั้นมัน มันมันแข็ง
อ่ะแม่ให้หนูด้วย อ่ะ หยกเอา แล้วหยกไปใส่ไส้ อันนี้สาคูใครทำคะ
พวกเราทำเองค่ะ
สำหรับคลิปวันนี้นะคะ ขนมสาคูของน้องหยกเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ อย่าลืมกดติดตามน้องหยกด้วยนะคะ ที่ช่องอะไรคะ
ช่องหรือ channel ค่ะ
อร่อยไหม ใครทำ
ช่องฝากแม่กัน ดูอยู่
สำหรับวันนี้บ๊ายบายค่ะ
องหยก Channel.